เนี่ยครับ วันนี้ก็มาที่บ้านปะอาวแล้วครับ ครับมา ดูบ้านเด็กที่ได้ทุนพระเทพแล้วครับ นี่ครับ จะมาดูบ้านเขาแล้วครับ นะครับ จะเห็นบรรยากาศแล้วครับ ถึงบ้านปะอาวแล้วครับ ไปดูบ้านเขาแล้วครับ ว่าอยู่ยังไงแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ บรรยากาศแล้วครับ
เราอยู่บ้านแล้วมั้ง ก็คุณรถกลับเร็ว
บ้านหลังไหนมีคอกงัวคอกควายแล้วแม่นโลดหลังนั้น <laughs> เออ นี่นะครับ นี่ครับเดี๋ยวไว้แล้วครับ จำได้อยูเบิ่งจากรูปภาพ
เลยมาแล้วไม่เห็นรถก็เลยถาม
เออ
ให้จอดไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะตอนนี้ถึงรับแล้วค่ะเลยมา
นะครับ
ไหมคะ
นี่นะครับ
รับไปหับก่อน
ค่ะค่ะที่นี่
จอดวัดเรา
บูรพา
นี่แหละครับ ก็เข้ามารอที่วัดแล้วครับ รอทีมงานไป บ้านเด็กแล้วครับ เดี๋ยว นี่ครับ เดี๋ยวไปไหว้พระก่อนแล้วครับสิริมงคลแล้วครับ
เพราะว่าคุณกลับรถ
นะครับสิริมงคลแล้วครับไหว้พระก่อนครับ